ครับสวัสดีครับ ช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์นะครับ วันนี้พาพี่น้องมาดูต้นกล้านะครับที่เราใช้ผ้าเขียว นะครับในการรองพื้นเพื่อที่จะ ทำนาปรังนะครับ หรือทำนาใช้น้ำน้อยนะครับพี่น้องครับ สามวันพอดีนะครับวันนี้เข้า วันที่สี่นะครับ ผมก็เพิ่งเอา เศษวัสดุนะครับคือเศษฟางออกเมื่อคืนนะครับพี่น้อง ก็เลยวันนี้ก็นำเสนอให้พี่น้องได้มาดูด้วยกันนะครับ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องใช้ผ้าเขียวรอง ตรงนี้ยังเล็ดลอดมาเลยนะครับ พอเวลาเราถอนกล้าออกเราก็จะดึงผ้าเขียว นะครับแล้วก็เอากล้าไปปักดำ เป็นพันธุ์ข้าวกขเจ็ดสิบเก้านะครับพี่น้อง ข้าวพันธุ์ใหม่ ก็ซื้อมาจากทางเน็ตนะครับสิบสองกิโล เจ็ดร้อยบาทนะครับพี่น้อง ก็อยากจะให้พี่น้องคอยดูนะครับ ตอนนี้เราก็รดน้ำเต็มที่เลยนะครับ รดเช้าเย็นเช้าเย็น เพื่อที่จะให้ต้นกล้าเขาเติบโตนะครับ นี่นะครับฟางที่ผมดึงออกเมื่อคืนนะครับพี่น้อง เพราะว่าการเอาเศษวัสดุออก ต้องเอาออกช่วงค่ำๆนะครับไม่อยากให้ต้นกล้าเขาช้ำ นี่นะครับพี่น้อง ใช้เวลาสามคืนพอดีนะครับสามคืนสี่วัน กล้าออกพอดี นะครับเป็นกล้าต้นข้าวนะครับ พันกขเจ็ดสิบเก้า สามารถทำได้ทั้ง นาปรังและนาปีนะครับ อันนี้มันดันมานะครับมันนูน เราก็เอาออกนะครับ เดี๋ยวเวลารถไปมันจะ เวลารถไปมันจะเข้าที่ยุบเองนะครับ อันนี้เอาออกมาคืนก็เป็นสีขาวนะครับเดี๋ยวถูกแสงแดดหนึ่งวันสองวันก็จะสีก็จะเขียวนะครับพี่น้อง เพราะปูพื้นปูพื้นเสร็จแล้วก็ใส่ ใส่ดินนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ตามด้วยปุ๋ยปุ๋ยผสมดินนะครับปุ๋ยมูลวัว นะครับออกสวยมากนะครับ ก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับหนึ่งไร่นะครับ ไม่ได้ทำเยอะนะครับทำหนึ่งไร่นะครับพี่น้องคอยติดตามเดี๋ยวเราไปดูที่ด้วยกัน ที่จะทำนานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่ด้วยกันนะครับ อันนี้เป็น อี พี สองนะครับ การทำนาปรัง โดยใช้น้ำน้อยนะครับ เราไปดูที่ด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ฝั่งนี้นะครับ ก็เป็นฝั่งที่เราใช้วัสดุ ในการทำนาสิบตันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ทำ ปีนี้มีโครงการจะถมนะครับพี่น้อง จะถมให้ดินมันสูงกว่านี้นะครับ แต่เรามาทำฝั่งนี้นะครับหนึ่งไร่นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับเราจะ ใช้ทำนาปรังนะครับกขเจ็ดสิบเก้า วัสดุเยอะนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องลงดู นี่แหละครับเรา จะทำจุดนี้แหละครับประมาณ สิบห้าวันเราก็จะดำแล้ว เพราะกล้าเริ่ม ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังหมักฟางนะครับ หมักฟางเพื่อที่จะให้ฟางมันเน่า นี่แหละครับพี่น้องดูได้นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เผาเราไม่ได้ เผาไม่ได้อะไรเลยนะครับ หมักฟาง นะครับ เพื่อที่จะทำนานะครับพี่น้อง และจะไม่ไถด้วยนะครับปีนี้มันมันไถไม่ได้ ก็ใช้วิธีการเหยียบเอานะครับให้รถเขามาเหยียบ เหยียบแล้วก็ให้ดินมันเสมอแล้วก็ดำเลยนะครับ ถอนกล้ามาดำตามที่พี่น้องได้เห็นกล้าแล้วนะครับ นี่แหละครับ พี่น้องนะครับเป็นที่นาอินทรีย์เราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับเวลามัน เน่าสลายไปพี่น้องก็ดูน้ำนะครับสีน้ำเหมือนกับน้ำปุ๋ยเลย นี่แหละครับข้อดี ในการทำนาอินทรีย์ ก็ให้พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ นะครับก็เป็นเศษฟางที่ เราปล่อยให้เน่านะครับ ตอนนี้กำลังหมักฟางนะครับก็คงจะประมาณสิบห้าวันก็ใช้ได้นะครับ ก็ให้พี่น้องคอยติดตามดูนะครับ พันธุ์ข้าวกขเจ็ดสิบเก้าใช้ในการทำนาปรังนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ ใช้วัสดุ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ